ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่อง I Know Physics a Little กับตอนพิเศษที่จะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับแนวข้อสอบ Numerical reasoning หรือความถนัดด้านตัวเลขครับ สอน PHYSICS เบื่อแล้วครับ อยากสอนอย่างอื่นบ้างสำหรับน้องๆที่ไม่เคยทำข้อสอบแนว Numerical เนี่ยน้องอาจจะเข้าใจว่ามันคือข้อสอบคณิตศาสตร์เรื่องลำดับครับ แต่มันก็ไม่เชิงครับ มันเหลี่ยมกว่านั้นเยอะ มันคือแนวข้อสอบที่จะทดสอบไหวพริบของน้องครับ ดังนั้นสิ่งที่น้องตามหาไม่ใช่ลำดับคณิตศาสตร์ แต่มันคือ pattern ความสัมพันธ์ของชุดตัวเลขครับ และในบางครั้งโจทย์จะใช้ pattern เดิมในการออกข้อสอบซ้ำๆครับ ถ้าเข้าใจดีอะนะ ดังนั้นถ้าเกิดเราซ้อมมือได้มากพอเนี่ยน้องก็จะเข้าใจแนวทางของข้อสอบในเรื่องนี้ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่กลุ่มข้อสอบชุดแรกครับ ซึ่งจะเป็นข้อสอบประเภทที่ให้ข้อมูลตัวเลขมา1ชุดครับ และเราจะต้องหา pattern ของข้อมูลชุดนี้ให้ได้ เพื่อระบุให้ได้ว่าตัวเลขใดหายไปครับ โดยวิธีการที่จะใช้ในการหา pattern เนี่ยผมแนะนำให้น้องลองลากเส้นดูครับ ว่าตัวเลขแต่ละตัวมีความสัมพันธ์กันยังไง จากตัวเลขชุดนี้ครับน้องคิดว่ามันบวกลบทีละเท่าไหร่ จาก 20 มา 32 มันจะบวกไป 12 ครับ จาก 32 ไป 46 จะบวกไป 14 จาก 46 ไป 64 จะบวกไป 18 64 ไป 84 จะบวกมา 20 จาก 84 ไป 108 จะบวกมา 24 อันดับต่อมาให้เราดู pattern ของตัวเลขที่มันบวกเพิ่มเข้ามาครับ มันจะเพิ่มขึ้นทีละ 2 4 2 4 แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นการที่ 20 มา 24 คือการเพิ่มขึ้น 4 อันดับถัดไปก็จะต้องบวกเพิ่มอีก 2 ครับ กลายเป็น 26 ดังนั้น 108 บวก 26 จะต้องเท่ากับ 134 ครับ ประมาณนี้แหละครับ มันจะเหมือนกับการเล่นเกมเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นเราลองมาสนุกกันดีกว่าครับ จากตัวเลขชุดนี้ครับ จงหาตัวเลขที่หายไป ข้อนี้ผมเริ่มต้นในการหาความแตกต่างระหว่างเลข 1 เลข 6 และก็เลข 15 ครับ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นทีละบวก 5 กับบวก 9 ส่วนเลข 45 ไป 66 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นบวก 21 ครับ ทีนี้จากบวก 5 มาบวก 9 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทีละ 4 ผมเลยลองสมมุติว่าตัวเลขที่บวกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ 4 ครับทำให้ตัวเลขที่ต้องเพิ่มลำดับถัดไปคือ9บวก4เป็น 13 และ 13บวก4เป็น 17 และเจ้า 17 ที่บวก 4 เนี่ยก็กลายเป็น 21 พอดีเป๊ะเลยครับ ดังนั้นคำตอบของตัวเลขที่หายไปคือ 15บวก13 เท่ากับ 28 ครับ มาดูกันที่ข้อต่อมาครับ จากชุดตัวเลขดังกล่าวจงหาตัวเลขลำดับที่ 9 จากตัวเลข 4 ตัวแรกครับ เรารู้ว่ามันจะมีค่าห่างกัน 9 15 และ 21 ซึ่งความสัมพันธ์ของตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมานี้มันหารด้วยเลข 3 ลงตัวครับ3คูณ3 3คูณ5 3คูณ7 ดังนั้นจุดร่วมของมันคือเลข 3 ที่คูณด้วยเลขคี่ครับทำให้ค่าเพิ่มตัวถัดไปคือ 3 คูณกับ 9 เท่ากับ 27 และนำไปบวกกับ 50 กลายเป็น 77 และทำแบบนี้ซ้ำเดิมไปเรื่อยๆครับทำให้ตัวเลขที่อยู่ในลำดับที่ 9 มีค่าเท่ากับ 245 ครับ จากข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยน้องเริ่มเห็นความสัมพันธ์หรือยังครับ เป็นโจทย์ประเภทที่ว่าเรากำลังหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขที่อยู่ติดกัน แต่อันดับต่อมาจะเป็นท่ายากที่เจอได้บ่อยในข้อสอบ TPAT 3 ครับ จากชุดตัวเลขนี้ครับตัวเลขที่อยู่ติดกันเนี่ยดูไม่มีความสัมพันธ์กันเลยครับ แต่ถ้าเกิดลองดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขที่อยู่ข้ามคู่กันเนี่ยมันจะดูน่าสนใจขึ้นทันทีเลยครับ ตัวเลขในชุดนี้คือตัวเลขคี่ 1 3 5 7 9 11 ส่วนตัวเลขอีกชุดหนึ่งคือสูตรคูณแม่ 3 ครับ 3 6 9 12 15 ดังนั้นตัวเลขที่หายไปคือเลข 9 ครับ แล้วถ้าเป็นตัวเลขชุดนี้ล่ะ ชุดหนึ่งคือตัวเลขหาร 2 ครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งคือสูตรคูณแม่ 5 ดังนั้นตัวเลขที่หายไปคือ 20 ครับ นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือเลขยกกำลัง ถ้าเจอตัวเลขเหมือนชุด pattern สุ่มแบบนี้ ให้จินตนาการรอเลยครับว่ามันคือตัวเลขยกกำลังด้วยอะไรสักอย่าง ซึ่งจากข้อมูลชุดนี้คือเลขคี่ยกกำลัง 3 ครับ ดังนั้นตัวเลขที่หายไปคือเลข 9 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 729 ครับ หลังจากข้อที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆจะเริ่มปรับตัวกับความเหลี่ยมที่น้องจะได้เจอในข้อสอบได้แล้วครับ แต่นั่นเป็นแค่พื้นฐานนะครับ เพราะความเหลี่ยมที่แท้จริงเนี่ยมันมาได้หลายรูปแบบ ยกตัวอย่างจากภาพนี้ครับ จงหาตัว x ที่หายไป โดยความสัมพันธ์คือให้น้องนำเลขตัวด้านล่างมาหารไขว้กับตัวเลขที่อยู่ด้านบนครับ ซึ่งทุกชุดนั้นจะหารได้เลข 5 ลงตัว ดังนั้นตัวเลขที่หายไปคือ 15 ครับ หรืออย่างภาพนี้น้องลองกด pause แล้วหาความสัมพันธ์ดูครับ โดยเลขที่อยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมจะเกิดจากการนำเลขด้านล่างสามเหลี่ยมมาคูณกันและบวกกับเลขที่อยู่ด้านบนครับ ดังนั้นค่า x คือ7คูณ5บวกด้วย 9 เท่ากับ 44 ครับ หรือลองดูจากตัวอย่างข้อนี้ครับ น้องจะทำยังไงก็ได้ให้ได้เลขตามที่สมการบอกครับ โดยความสัมพันธ์ในข้อนี้คือเลขตัวหน้ายกกำลัง2บวกกับเลขตัวหน้าคูณกับตัวหลังครับ ดังนั้นคำตอบคือ 7 ยกกำลัง2บวกกับ7คูณ2มีค่าเท่ากับ 63 ครับ เอาล่ะกระผมหวังว่าน้องจะไปฝึกมือมามากพอนะครับ เพราะข้อสอบด้าน Numerical เนี่ยมีค่าเท่ากับ 20% เทียบเท่ากับข้อสอบด้าน PHYSICS เลยครับ ดังนั้นอย่าใช้เวลากับมันมากเกินไปนะครับ ปล่อยให้จินตนาการน้องทำงาน และก็ขอให้โชคดีครับ